สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีนัด มีนัดอั่น la mairie มีนัดเอ่อ มีนัดสอบถามขอบัตรสิบปีเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่อยมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังว่าเขาเจ้าถามอิหยังแหน่จ้ะ นี่จ้ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องทาง YouTube ทั้งหลายสุผู้สุคน ขอบคุณที่กดติดตามและก็ และก็คอมเมนต์ มาเพื่อให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาโดนแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะมื้อนี้ก็มาเว้าที่มื้อวานนี้ที่ ลงอันลงคลิปสั้นไปเนาะค่ะว่าไปสัมภาษณ์อัน la mairie สัมภาษณ์ขอบัตรสิบปี เมื่อวานนี้มีนัดไป แล้วสิมื้อนี้มันสิมาเว้าฟังว่า อันเขาสัมภาษณ์อิหยังแหน่ เขาสัมภาษณ์อิหยังแหน่แล้วก็ เอกสารอิหยังเขาแหน่ คือว่า ตอนแรกอันเริ่มเลยนะคะเนาะ คือว่าตอนแรกอันหนูอันเออกวางอัน ยื่นขออันใบเบิดเบิดอายุนะคะเนาะ ใบยืดเบิดหมดอายุ แล้วกวางก็เลยยื่นขอทางออฟฟิศไปว่าขอบัตรสิบปี เพราะว่าอยู่นี่มาห้าปีแล้วหกปีแล้ว ก็เลยเขียนเขียนใบไปยื่นไปแล้วก็ ส่งไปทางออฟฟิศยื่นเอกสารหยังแล้วแล้ว ทางออฟฟิศก็เลยยื่นส่งเอกสารมาให้อำเภอ อำเภออยู่บ้านเรา อำเภออันที่เราอยู่นี่ บ้านหมู่บ้านที่เราอยู่ และ mairie ที่เราอยู่ ในเขตเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ย เขาก็ส่งเอกสาร มา หน้าบ้านเราว่าเราต้องเตรียมเอกสารอิหยังไปแหน่ แล้วก็ ไปในมื้อนัดหมายคือจั่งมื้อวานนี้ค่ะ มื้อนัดหมายวันที่ มื้อวานนี้วันที่สิบแปด สิบแปดพฤศจิกาเนาะ หนูก็ไปหนูก็ไปยามมื้อเช้าก็ไป เขาก็ไปยื่นเอกสาร เอกสารที่หนูยื่นก็มีอ่าใบ diplôme หรือว่าใบ ใบอบรม อา สอง หรือแล้วแต่ค่ะขึ้นไป อา สอง อัปขึ้นไปที่ว่ามี diplôme แล้วก็ อา หนึ่ง อา สอง ใบอบรมน่ะหนูหนูหนูให้เบิดเลยใบอบรมน่ะก๊อปปี้ให้เขาแล้วก็ ใบอั่นสัญญางาน ซี ดี อี สัญญางานประจำ แล้วก็ แล้วก็ใบเงินเดือน เงินเดือนย้อนหลังสามเดือนสี่เดือนหนูก็ให้เขาไป แล้วก็เขาก็สิมาตสัมภาษณ์หนูนายอำเภอก็สิมีกระดาษ เอ สี่ ที่หนูเห็นนะคะ ที่หนูเห็นนายอำเภอก็สิมีกระดาษ เอ สี่ อยู่หน้าเขา ก็สิมีอั่น ขอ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 มาเด้อเขาเขาเขาถามเขาแล้วเขาก็ติ๊ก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 ว่าเขาได้บ่จังซี้เนาะคำถามแรกคำถามแรกบ่หลายแล้วค่ะแค่หนูหนูคำถามแค่ยี่สิบนาทีขอบัตรสิบปีเนาะค่ะบ่แม่นขอสัญชาติ อันเขาก็ถามว่า ธงชาติฝรั่งเศสอยู่หน้า la mairie สีหยัง หนูก็ว่า หนูก็ว่า bleu blanc rouge แล้วก็แม่หญิงแม่หญิงที่อยู่ข้างหน้า la mairie คือไผแม่หญิงที่ยามเธอแต่งงาน เธอสิเห็นเป็นรูปปั้นน่ะมันคือไผ นี่คำถามที่สอง คำถามที่สามคือคำขวัญฝรั่งเศสคือหยัง คำขวัญฝรั่งเศสคือหยัง เพลงชาติฝรั่งเศส คือหยัง ชื่อหยัง เพลงชาติฝรั่งเศสชื่อหยัง แล้วก็ วันชาติฝรั่งเศส วันชาติฝรั่งเศส มื้อใด ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะถามแค่นี้แหละ ที่สำคัญที่สำคัญเขาจะถามแค่นี้แหละค่ะ หนูก็ตอบหนูก็ตอบที่หนูรู้มาที่เฮาที่เฮาเรียนมาที่เฮาเรียนมาแต่แรกเขาก็สิ ให้เฮาจำจำเรียนบ่จ้ะเขาก็ตอบไปนั่นแหละ แล้วก็เขาก็ถามว่า เธออั่นเธอพออ่านอั่น ภาษาฝรั่งเศสได้บ่หนูก็ว่าหนูหนูพออ่านได้ส่วนมากแต่ว่าหนูบ่ค่อยได้อ่านเพราะว่าส่วนมากหนูสิ เว้าเว้ากับฟังมากกว่าหนูก็ว่าจั่งซี้ แล้วก็มันก็ธรรมเขาก็ว่าธรรมดาแหล้วเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราก็ ส่วนมากก็มีแต่เว้าบ่ค่อยได้อ่านอะนะเขาก็ว่าจั่งซี้ล่ะก็คำถามทั่วไปค่ะบ่ได้ยากหยังดอกพี่น้องบ่ต้องย้านเด้อบ่ต้องกังวลไป แต่ว่า แต่ว่ามันก็แล้วแล้วมันก็บ่ได้แล้วดอกพี่น้องเขาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันสิส่งเอกสารไปอันออฟฟิศเด้อ ฉันก็ส่งไปว่าเธอยื่นเอกสารนี้แล้ว ตอนนี้ก็คือรอค่ะรอ อันคันได้จั่งใดแล้วก็ต้องสิมาอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าหนูได้บ่ได้หนูก็สิมาอัปเดต <laughs> ได้จักปีจักปีแล้วหนูก็สิมาอัปเดตคือกัน แต่ว่าตอนนี้คือรอค่ะหนูรอจดใจจดใจจ่อมากเลยคือตอนนี้รอ <laughs> ย้านบ่ได้นะพี่น้องต่อละเที่ยละเที่ยน่ะสองปีเที่ยละสองปีเที่ยละสองปี เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดก็ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำนะคะ ก็โดนแล้ว <laughs> เป็นเขินๆเนี่ยพี่น้องบ่ได้บ่ค่อยได้เว้าอั่นบ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่า เฮ็ดงานเฮ็ดงานมันก็บ่มีเวลาแต่ว่าหนูหนูเข้ากะบ่ายไงคะที่ที่หนูลงคลิปวิดีโอสั้นไปนั่นแหละหนูเข้างานกะบ่ายหนูก็เลยมีอั่นยามมื้อเช้าหนูก็เลยอั่น ได้อัดคลิปแนวกินแหน่ ค่ะก็ ก็บ่มีหยังหลายก็นี่มื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวหนูก็สิลงคลิปให้พยายามลงคลิปให้มื้อนี้มันทัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถูกใจนำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย